สำหรับสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำวังนะครับก็ตั้งแต่เขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่นะครับที่จังหวัดลำปางครับเขื่อนกิ่วคอหมาครับสำหรับข้อมูลน้ำวันที่ 11 พฤศจิกาครับเวลา 6 นาฬิกานะครับเขื่อนกิ่วคอหมามีความจุเก็บกักนะครับ195 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น 115% นะครับของความจุเก็บกักนะครับแล้วก็เขื่อนกิ่วลมนะครับวันนี้มี ปริมาณน้ำเก็บกักนะครับ98 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น 92% ของความจุเก็บกักนะครับ สำหรับสถานการณ์ก่อนช่วงนี้นะครับช่วงฝนที่ตก ในช่วงของวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 นะครับในพื้นที่ของลุ่มน้ำวังนะครับส่งผลให้มี ปริมาณน้ำท่านะครับที่ไหลเข้าสู่จังหวัดตากนะครับโดยวัดที่สถานีวัดน้ำ นะครับ W3A นะครับที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ วัดได้สูงสุดนะครับของวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 1 นาฬิกานะครับวัดได้ประมาณ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งปริมาณน้ำนะครับอันนี้ก็จะไหลเข้าที่จังหวัดตากนะครับอีกประมาณจะไหลมาสูงสุดที่ อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับที่สถานีวัดน้ำ W23 นะครับวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับในอัตราประมาณ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่ง ปริมาณน้ำ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับจะมาไหลจบนะครับแม่น้ำปิงนะครับในช่วงของวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับซึ่งในอัตราประมาณ 600 ถึง 650 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับจุดเสี่ยงของ พื้นที่ลุ่มน้ำวังนะครับก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ที่อำเภอสามเงาอำเภอบ้านตากนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำที่ติดริมน้ำวังตลอดทั้งสองฝั่งลำน้ำก็ขอให้ ติดตามเฝ้าสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำวังในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งตอนนี้ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นในเขตของจังหวัดตากครับ
ในส่วนของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับก็ได้ติดตามสถานการณ์นะครับก็ได้มีการณปัจจุบันนะครับก็มี พื้นที่ที่รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ทั้ง แม่น้ำวังล้นตลิ่งและก็แม่น้ำปิงที่จากการที่ทางเขื่อนภูมิพลได้ปล่อยน้ำลงมานะครับในส่วนของแม่น้ำวังตอนนี้ก็จะมีทั้งอำเภอสามเงาและก็อำเภอบ้านตากนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบนะครับในส่วนของ อำเภอเมืองนี่ก็จะได้สองส่วนทั้งแม่น้ำวังและก็แม่น้ำปิงที่ไหลมาบรรจบกันนะครับก็ในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็ได้มีการ แจ้งเตือนนะครับแจ้งไปยังให้ทุกอำเภอและองค์กรท้องถิ่นในพื้นที่นะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะติดตามสถานการณ์นะครับให้ในเรื่องของการน้ำล้นตลิ่งนะครับน้ำท่วมขังนะครับให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ระดับน้ำจากแม่น้ำปิงแม่น้ำวังอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยรวมทั้งได้มีการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ทั้งเครื่องจักรกลนะครับ ยุทโธปกรณ์ต่างๆกำลังพลที่จะพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่ไม่รับการร้องขอจากในพื้นที่นะครับหรือที่มีสถานการณ์นะครับ ก็สุดท้ายก็จะมีการถ้ามีสถานการณ์เกิดขึ้นนะฮะก็จะมีการเร่งสำรวจความเสียหายนะครับ และให้ความช่วยเหลือนะครับตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องทางราชการต่อไปครับ